ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงนะครับ ย้ำเสมอนะครับว่าอยากให้ดูเพื่อความบันเทิงนะ ผมดูด้วยความตั้งใจดูแบบจริงจังนะ ดูตามหลักการไพ่เลย แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความบันเทิงอ่ะหมายความว่าอะไรดีก็เอ้ย เก็บไว้ชื่นใจได้ ยิ้มยิ้มเก็บไว้เป็นแนวทางได้ อะไรไม่ถูกใจก็อย่าไปเครียดอย่าไปจิตตกนะครับนะ เพราะว่ามันไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้นะนี่เป็นพลังงานรวม ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวคุณมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ไลน์ Motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้นะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมนะ ส่วนผลงานของผมอย่างอื่นๆ เช่นภาพนิ่งภาพถ่ายวิดีโออื่นๆ หรือว่าไลฟ์สไตล์ทั่วไปเนี่ย คุณผู้ชมสามารถตามไป follow ได้ที่ Facebook Page ชื่อเดียวกันนี้นะครับ Motto Creator ชื่อเดียวกับ YouTube นี้นะครับ จะมีผลงานอื่นๆ ที่อาจจะไม่ได้มีใน YouTube นี้ไปติดตามกันได้ครับผมนะ โอเค หัวข้อที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็คือ ช่วงเนี้ยดวงคุณเด่นด้านไหน เออ ช่วงเวลาที่คุณดูคลิปเนี้ยดวงคุณเด่นด้านไหนนะ มีไพ่ให้เลือกสามกองเช่นเคย กองที่หนึ่งหลวงพ่อรวย กองที่สองหลวงพ่อทันใจ กองที่สามพระไพลีพินาศ และพิเศษก็คือมีพระสมเด็จวัดระฆังเป็นองค์ประธานนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อได้คำตอบที่ชัดเจนฟันธงตรงประเด็น แต่ถ้าคุณบอกว่าดูแล้วไม่ตรงไม่ค่อยตรง อยากดูกองอื่นได้ไหมได้เลยครับ หรือว่าจะดูหมดเลยสามกองได้ไหมเพื่อความบันเทิงเฮ้ยอยากสนุกสนุกดูเพลินๆได้ไหมได้เลยครับประมาณนี้นะไม่ต้องกังวลนะ เอาตามอัธยาศัยเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าช่วงเวลานี้ดวงคุณเด่นด้านไหนไปดูกันเลยครับโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อ ช่วงนี้ดวงคุณเด่นด้านใดเป็นพิเศษคุณได้ไพ่ The Magician อัศวินไม้เท้า The Hierophant อืม เจ็ดดาบ อืม ไม่ต้องกลัวดาบ Justice ชัดเจนคุณกองที่หนึ่ง ช่วงนี้เวลานี้ที่คุณดูคลิปนี้ ดวงคุณเด่นเป็นพิเศษด้าน ความเฉลียวฉลาด ไหวพริบปฏิภาณการแก้ปัญหาใดๆก็แล้วแต่ เออ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาหนักแบกภาระอยู่กี่อย่างก็แล้วแต่ช่วงนี้ คุณจะสมองโปร่งสมองแล่นเป็นพิเศษสังเกตตัวเองดูดีๆนะครับ คุณจะมีไหวพริบปฏิภาณแบบแทบจะไม่เชื่อตัวเองอ่ะเออ ช่วงนี้คุณจะคิดอะไรก็คิดออกอยากทำอะไรก็ได้ทำ และพอคิดได้คุณจะลงมือทำทันทีด้วย นี่คือข้อดีของคุณ คุณจะไม่ผัดวันประกันพรุ่ง คิดออกปุ๊บทำปั๊บ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่มองไม่เห็นคุ้มครอง จะเป็นบุญเก่าก็ได้บุญปัจจุบันวาสนาปัจจุบันหรืออะไรก็แล้วแต่ทั้งสิ้นทั้งปวง ทั้งหลายทั้งปวงที่คุ้มครองคุณอยู่ จะทำให้ความเฉลียวฉลาดของคุณช่วงนี้ และการลงมือทำของคุณช่วงนี้ ทั้งความฉลาดและการลงมือทำนะ ย้ำต้องทำด้วยนะ ไม่ใช่คิดได้อย่างเดียวไม่ทำก็ไม่สำเร็จนะจ๊ะ คุณต้องลงมือทำด้วย ทุกสิ่งที่คุณคิดได้ทุกสิ่งที่คุณลงมือทำจะสำเร็จได้อย่างง่ายดายไม่ว่าสิ่งนั้นเคยเป็นภาระหนักขนาดไหนมาก่อนก็แล้วแต่ช่วงนี้มันจะถูกแก้ได้โดยง่ายเออถูกคลี่คลายโดยง่ายนี่ประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นอยากทำอะไรรีบทำในช่วงนี้คิดอะไรออกรีบทำเลยถ้ากลัวลืมจดไว้บันทึกไว้อัดเสียงไว้ถ่ายวิดีโอไว้อะไรก็ได้กันลืมเพราะว่าทุกๆสิ่งที่คุณคิดออกณเวลานี้จะช่วยคลี่คลายปัญหาทุกอย่างให้คุณนะครับคุณกองที่หนึ่งประมาณนี้ครับไม่ต้องอธิบายกันยืดยาวชัดเจนสั้นๆง่ายๆได้ใจความว่าช่วงเวลานี้ดวงคุณเด่นด้านสติปัญญาเฉลียวฉลาดและการแก้ปัญหาครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สองกันเลยครับไปโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อช่วงนี้ดวงคุณเด่นด้านใดเป็นพิเศษช่วงนี้เวลานี้นะที่ดูคลิปนี้นะ ก็พลังงานก็จะคลุมไปประมาณหนึ่งเดือนโดยประมาณแหละเออคุณได้ไพ่ Judgment The Hermit อืม ฮ่าไม้เท้า The World สิบเหรียญ ชัดเจนคุณกองที่สองไม่ต้องอธิบายกันให้ยืดยาวนะ ดวงช่วงนี้ดวงคุณเด่นเรื่องการเงิน ชัดเจนการเงินเด่นมาก บางคนบอกไม่ค่อยมีเงินเลยจะเด่นได้ไงอ้าวคอยดูสิ <laughs> มันมันไม่ปุบปับหรอกนะแต่จำไว้ว่าช่วงนี้การเงินคุณจะดีขึ้น คุณจะได้สิ่งที่ควรได้หรือสิ่งที่คุณหมดหวังไปแล้วท้อใจถอดใจไปแล้วคุณจะได้แบบไม่คาดฝันเออ อยู่เฉยๆก็ได้เงินนี่เป็นไปได้อยู่เฉยๆก็ได้เงินไม่ได้แปลว่าให้ขี้เกียจนะไม่ได้หมายความว่าให้ขี้เกียจนอนกระดิกเท้ารอโชคชะตาไม่ใช่นะ แต่คำว่าอยู่เฉยๆได้เงินช่วงนี้หมายความว่าคุณไม่ต้องดิ้นรนเกินกว่าเหตุ คุณอาจจะมีได้ทรัพย์สินโดยเสน่หามาอาจจะมีญาติผู้ใหญ่หรือคนสนิทคนรักคู่ครองสายเปย์อะไรให้เงินเราเพิ่มอะไรประมาณนี้หรือคนที่ลงทุนอะไรไว้ช่วงนี้จะได้รับผลกำไรตอบแทนมากกว่าปกติมากเป็นพิเศษเออโดยที่คุณไม่ต้องออกแรงเพิ่มประมาณนี้ คุณจะได้สิ่งที่คุณทำไว้แล้วอ่าได้ผลตอบแทนจากสิ่งที่คุณทำไว้แล้วนะไม่ใช่ขี้เกียจสลังยาวนอนกระดิกเท้าไปวันๆรอโชคอย่างนั้นก็ไม่ได้อะไรเกิดขึ้นนะเออ ย้ำเลยที่บอกว่าอยู่เฉยๆก็ได้เงินหมายความว่าคุณต้องลงทุนลงแรงทำอะไรไว้บ้างแล้วเออแล้วสิ่งเหล่านั้นมันให้ผลตอบแทนมาช่วงนี้อย่างเยอะเออเยอะเกินคาดอะไรแบบนี้แล้วคุณก็ไม่จำเป็นต้องไปแข่งขันกับใคร ไม่ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่อาชีพของคุณการงานของคุณจะมีการแข่งขันสูงแค่ไหนแต่คุณยังสามารถใช้ชีวิตชิลๆตามปกติได้ไม่ต้องไปแข่งขันกับใครนะย้ำนะไม่ต้องไปแข่งขันบ้าจี้แข่งขันกับใคร ทุกสิ่งทุกอย่างจะมาอยู่ในมือคุณอย่างง่ายดายการเงินของคุณจะดีอย่างมากๆในช่วงเวลานี้อัปเดตพลังงานกันช่วงนี้โดยปกติไพ่นี้ก็จะครอบคลุมหนึ่งเดือนโดยประมาณนะถ้าดวงคุณไม่เปลี่ยนกระทันหันจากเหตุปัจจัยอื่นนะก็ตีว่าช่วงเดือนนี้อยากทำอะไรรีบทำนะแล้วก็อธิษฐานดีๆตั้งอกตั้งใจดีๆทำความดีต่อไปเดี๋ยวผลดีตอบแทนเองดวงการเงินเด่นมากช่วงนี้อยู่เฉยๆก็ได้เงินสิ่งที่ลงทุนลงแรงทำไปแล้วจะให้ผลตอบแทนอย่างงดงามครับคุณกล่องที่สองครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สามกันเลยนะครับไปโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อช่วงเวลาเนี้ยดวงคุณเด่นด้านไหนเป็นพิเศษนะครับคุณได้ไพ่หกถ้วยโอ้ดีจัง สองถ้วย ความสัมพันธ์แน่นอน เด็กถือดาบแต่คุณก็มีความดื้อรั้นอยู่บ้างเอ้ย ราชินีเหรียญ แล้วไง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  อัศวินถ้วยมาแล้วมาแล้ว คนที่จะมามอบถ้วยให้คุณ คุณกองที่สามช่วงเวลานี้ที่คุณดูคลิปนี้อ่า ดวงคุณเด่นด้านความรักความสัมพันธ์นี่ใครที่แห้งเหี่ยวมานานจะมีคนมาจีบไอ้ช่วงนี้หรอวะ พลังงานนี่จะครอบคลุมหนึ่งเดือนโดยประมาณนะเออนับจากเวลาเนี่ยที่คุณดูคลิปนี้นะ ถ้าคุณไม่ได้ดวงเปลี่ยนกระทันหันหรือไปทำอะไรพิสดารทำให้ชีวิตหักเหนะ จะมีคนมารักมาชอบคุณช่วงนี้เป็นพิเศษเลยอาจจะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งคนด้วย เป็นได้ทั้งคนเก่าในชีวิตที่เคยเกี่ยวข้องกันมาเพื่อนเก่าเพื่อนในวัยเด็กเพื่อนร่วมงานลูกค้าเก่าอะไรได้หมดคนที่คาดไม่ถึงได้หมดหรือจะเป็นคนหน้าใหม่ๆเข้ามาก็ได้มีโอกาสไปรักต่างวัยก็ยังได้เอออ่อนกว่าเด็กกว่าได้หมดไม่ต้องไปแคร์อายุเออทำให้เราชื่นใจเป็นใช้ได้แล้วเออ เขาพร้อมที่จะมามอบถ้วยให้คุณมอบความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณนะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงดูได้หมดนี่เป็นพลังงานรวมอ่าเขาหรือเธอกำลังมาแล้วมาแล้วเดือนนี้เดี๋ยวเห็นกันเดี๋ยวรู้กัน ดวงคุณเด่นมากเรื่องความรักความสัมพันธ์คำแนะนำและคำเตือนคือ คุณตั้งการ์ดสูงเกินไปคุณอาจจะเคยผิดหวังเจ็บช้ำมาลดลดกำแพงลงหน่อยเปิดใจให้กว้างขึ้นคนทุกคนไม่ได้เลวร้ายไม่ว่าคุณจะเคยเจอสิ่งเลวร้ายอะไรมาแต่ทุกคนไม่ได้เป็นอย่างนั้นเว้ยเออคนดีๆก็มีช่วงนี้ดวงดีเปิดรับสิ่งดีๆนะครับลดการตั้งกำแพงลงนะ <laughs> ถือดาบไว้ขนาดนี้เลยเก็บดาบก่อนเก็บดาบก่อนเออ คนดีๆจะเข้ามาแล้วช่วงเวลาเนี้ยนะ พลังงานปัจจุบันดวงเด่นมากเรื่องความรักความสัมพันธ์คนที่แห้งเหี่ยวเหงาใจมานานภายในเดือนนี้มีคนมาจีบแน่นอนเออแต่คุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็อีกเรื่องนึงเพราะบางทีเขาก็มาแอบชอบคุณก็ไม่รู้อีกเอ้ยบางคนมาจีบตรงๆคุณก็ไม่ชอบเออไม่ถูกสเปคอะไรก็ว่าไปเอานะแล้วแต่นะแต่เอาเป็นว่าช่วงเนี้ยเวลาเนี้ยดวงคุณเด่นด้านความรักความสัมพันธ์ครับสังเกตตัวเองและคนแวดล้อมให้ดีๆนะครับคุณกองที่สามโอเคครับครบถ้วนนะครับวันนี้กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับผมอย่าลืมกด subscribe ไว้นะครับกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปนะครับผมนะแล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ